เอานะครับผมฮัลโหล test โจโจ้สผมพบกับผมบาร์บี้นะฮะซึ่งวันนี้เราก็ยังไม่นอนเลยเพราะว่ามัน10 โมงพอดีแล้วเราก็มาทำคลิปเลยนะผมเสียงผมอาจจะแบบว่าง่วงนิดนึงนะฮะมาวันนี้หน้าโหลเป็นเลคซ่าเดลพาเพลแล้วนะครับผมมาวันนี้ถามว่าเรามาทำอะไรใช่ไหมล่ะครับผมวันนี้มีในส่วนของชุดใหม่เข้ามาฮะ รีบมาสุ่มเลยเราลุ้นมากครับผมวันนี้ฮะเรามาดูกันซิว่ามันเป็นกิจกรรมอะไรชุดอะไรนะผมดูซิว่ามันโหลดหรือยังสำหรับอันนี้นะครับผมอันนี้ปะวะ ไม่รู้โหลดหรือยังครับผมไม่แน่ใจมาซึ่งเป็นชุดที่ทุกคนน่าจะอยากได้กันนะผมสำหรับชุดแบบ GTA นะฮะเป็น ชุดลิงนั่นเองนะครับผมฮะนี่ครับผมชุดลิงนะครับผมบอกเลยโคตรเท่เหมือนลิงใน GTA เลยและก็ดูนะครับผมก็คือมีเงินเป็นก้อนๆเลยที่เอวครับผมไม่มีกระเป๋าเก็บหรือไงวะเนี่ยแล้วก็มีระเบิดอยู่ข้างบนนะฮะดูดิเงินเป็นก้อนเลยครับผมเก็บไว้ในกางเกงอ๋อกระเป๋าเต็มครับผมก็เลยเก็บตรงนี้เนาะ make sense make sense แล้วก็มีรองเท้าขัดใจรองเท้ามากแต่ว่าโดยรวมแล้วคือหน้ากากสวยชุดสวยสวยเกือบหมดเลยยกเว้นรองเท้าที่มันแปลกๆนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวแล้วเท่าไหร่ผมก็เอาเพราะว่าชุดนี้ผมชอบนะฮะเหมือนบูโดมาร์ด้วยเนาะเหมือนไหม กิจกรรมนี้ผมมาเรามาทำการลองกันเลยนะครับผมกิจกรรมฟันเฟืองพี่จ๋อนะครับผม ซึ่ง เฮ้ยดีครับผมมีโอกาสได้เพชร999เพชรด้วยนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราจะมาเอาชุดนะครับผมฮะเราจะสุ่มแบบไงดีวะ ของที่สุ่มไปโอเคยังไม่สุ่มนะครับผมฮะโอเคเราจะทำการ สุ่มกันก่อนนะผมก็คือแบบพิเศษ1ครั้งก่อนเลยกันนะฮะ50 diamond ฮะก็ถือว่าแพงใช้ได้เนาะมา โอ้โหได้บัตรมาพระเจ้าไม่คุ้มเลยรอบนี้สุ่มแบบ10อันเลยแล้วกันนะครับผมมา หากพร้อมแล้วเรามาทำการเปิดกันเลยฮะ จังหวะนี้มาไม่โอ้โหตั๋วมา ตั๋วมา ยังไงตั๋วซ้ำด้วยตั๋วซ้ำยังไง เฮ้ยตั๋วอีกแล้ว บัตรไม่ใช่เขาเรียกว่าตั๋วแหละจังหวะนี้มา <laughs> เดี๋ยว GM ได้เลยเหรอเฮ้ยถามจริง เมื่อกี้ผมได้ปะเมื่อกี้ผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม เอาเดี๋ยวสุ่มไป ไม่100กว่าเพชรเองครับผม <laughs> เดี๋ยวเฮ้ย ถามจริง GM เย็นเคกูได้แล้ว โอเคครับผมขอบคุณมากนะฮะ GM ถามจริงเมื่อกี้บั๊กปะวะเฮ้ยเดี๋ยวผมได้เหรอ ได้ใช่ไหมเมื่อกี้เฮ้ยผมใช้ไป180บวกเอ้ย200เพชรได้นะครับผม200กว่าเพชรฮะ โอ้โห ถามจริงกูได้แล้วเหรอเนี่ย นี่กูตายหรือยังเนี่ยเฮ้ยหรือว่าผมตาฝาดนะฮะดูก่อน อันนี้บัตรนะครับผมโอเคครับผมรู้สึกว่าเราน่าจะได้ครับผมได้ฮะ ไม่ก็ทำไมกูดวงดีจังวันนี้โอเคเราได้ชุดมาแล้วฮะเรียบร้อยใส่เลยแล้วกันนะฮะก็ ถือว่าเป็นชุดที่คุ้มแล้วก็อย่างหนึ่งคือสวยและอย่างหนึ่งก็คือสุ่มได้ง่ายมาก ซึ่งไม่รู้ว่าใครจะสุ่มเท่าไหร่แต่ว่าผมใช้แค่200กว่าเพชรผมก็ได้มาแล้วนะฮะเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องครับผมอย่าลืมไปทำกิจกรรมนี้กันนะครับผมก็คือกิจกรรม quest หัวโตเนาะไปเล่นอันวอโรเอยตัวละครโนโทล่าเอยอะไรเอยเพื่อรับโปรไฟล์นะครับผมสามารถไปเล่นกันได้ และอีกหนึ่งก็คือกิจกรรมนี้ครับผมสายฟรีฮะไปทำลายรถแล้วก็ไปขับรถนะครับผมแล้วก็ได้ตัวละครซึ่งไม่ถาวรก็ไม่รู้เพื่ออะไรเหมือนกันนะครับผมก็สามารถไปเล่นกันได้ครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราคุ้มแล้วฮะไปนอนต่อแล้วครับผมบ๊ายบายจ้าโอ้โหอะไรกันดิ GM ผมรัก GM สุดๆไปเลยสำหรับคลิปนี้ฮะใครสุ่มได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมบ๊ายบายจ้าไปนอนเลยครับผมแม่ดวงดีจัดๆเลย สวัสดีรู้สึกว่า ของแลไม่มีในโลกจริงๆครับผมสำหรับตัวละครใหม่นะครับผมไม่ใหม่สิมันก็ใหม่นั่นแหละคาเพลล่าที่เข้ามารีแท็กตอนนี้ได้เอามาขายเรียบร้อยแล้วบางคนหมดเป็นพันบางคนหมด 2,000 บ้างก็หมด 3,000 แต่ว่าสุ่มรอสุ่มง่ายกว่านะครับผมฮะ แม่งมาขายเฉยเลยแต่ว่าส่วนตัวแล้วผมไม่ซีเพราะว่าผมรวยฮะผมมีตังค์สุ่มหยอกครับผมคือผมสุ่มไม่กี่กล่องเองเนาะก็ได้แล้วนะฮะอ่ะซึ่งวันนี้ผมก็คือกล่องยากุซ่าเนาะที่เพิ่มเข้ามาใหม่แต่ว่ารู้สึกว่าชุดยากุซ่าเนี่ยเอามา resell บ่อยมากเกิน 5 ครั้งแล้วนะครับผมถ้าให้ผมนับดูนะฮะแต่ว่าชุดผู้หญิงนี้เรายังไม่ได้เลยนะครับผมเพราะงั้นแล้ววันนี้เราจะมาเอาชุดผู้หญิงหน่อยละกันนะฮะไหนๆมันก็ resell มาแล้วมาถึงช่วงนี้เราจะไม่ค่อยได้ตัวผู้หญิงก็เถอะฮะมา10 กล่องแล้วผม ได้กางเกงมาก็โอเคครับผมจริงๆอยากได้แค่กางเกงอย่างเดียวเนาะแต่ว่าเอาทั้งชุดแล้วกันนะฮะมาสุ่มต่อปุ๊บ ปุ๊บโอ้โหได้แต่โทเค็นมาแล้วโทเค็นมันคือมันยังไม่โหลดเลยนะฮะเนี่ยมาต่อนะครับผมมา ฟุบ ฟุบโทเค็นใส่นะฮะมาน่าจะแลกได้แล้วมั้งผมว่านะเดี๋ยวเราลองไปดูก่อนแล้วกันนะครับผมเราไม่ต้องสุ่มจนกว่าจะได้ทั้งหมดก็ได้ครับผมว่ามันมีให้แลกเนาะ ไหนดูซิ ยังไม่ได้นะครับผมยังเหลืออีกนิดนึงนะฮะมา สุ่มหน่อยแล้วกันสุ่มต่อมา ปุ๊บ จังหวะนี้ออกมา ออกมายังไม่ออกมาครับผมมา ไม่ออกมาสักส่วนเลยดิ มา แลกได้แล้วแหละตอนนี้ผมว่าแลกได้แล้วแหละไปแลกกันนะครับผมสำหรับชุด ยากุซ่ามาเฟียนะครับผมมาเฟียหญิงเนาะยากุซ่าหญิงยากุซ่าหญิงฮะมากดแลกเลยแล้วกันครับผมใช้ไปไม่กี่เพชรเองนะก็ถือว่าคุ้มนะครับผมคุ้มอยู่ฮะสำหรับชุดยากุซ่านั่นเองฮะ คือไปเล่น 4-4 มาแล้วมันเจอแต่บอทครับผมแล้วแบบ หากจะเล่นแมตช์ยาวมันก็นานอยู่ขี้เกียจตัดครับผมวันนี้จะมาโหมดกระชากถอกแล้วกันนะครับผมฮะมาชุดนี้แล้วซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น XM8 มีคนบอกว่าพี่ครับปืนนี้แหละลากหัวได้ดีที่สุดเอ้ยไม่ใช่กระโดดยิงหัวได้ง่ายที่สุดครับผม ทำไมกูยิงไม่โดนหัวเลย นี่สินะผลของการอ่อนซ้อม ไม่เล่นนานฝีมือตกขนาดนี้เลยหรือนี่มาครับผมไม่เป็นไรฮะคนเรามันต้องมีการผิดพลาดกันได้ครับผม Assassin Assassin หัวไว้หัวไว้อันนี้ tag เพื่อนเราครับผมเก็บ tag ก่อนให้ศัตรูมาเก็บนะฮะยังไงครับผมยังไงหัวอีกหรือเปล่าเก็บ tag ศัตรูก่อนเลยกันนะครับผมจังหวะนี้เฮ้ยมีคนอยู่หลังบ้านเรามีคนแถวบ้านเราแถวบ้านเรามันอยู่ไหน ออกมาเดี๋ยวนี้ ยังไงล่ะออกมาสิออกมาฉันยิงหัวตรงนี้ครับผมจังหวะนี้โอเคครับผมหัวฮะแม่ เอาวะเฮ้ยตรงนี้ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง หัวครับผมแม่ยังดีที่โดนนัดหนึ่งก็ยังดีครับผมตอนนี้เราเก็บไป4 kill แล้วนะฮะตอนนี้ ยังไง ยังไง ศาสตร์แห่งการยิงต้องเคลื่อนที่ตลอดเวลาครับผมอย่าให้ศัตรูยิงหัวเราได้นะครับผมยังไงครับผมยังไงฮะมีใครออกอีกหรือเปล่า ออกมาอีกสิหัวแตกนะหัวแตกแน่นอนมาอุ้ยตรงนี้มีครับผมตรงนี้มีฮะอ้อมหลังมาหน่อยอ้อมหลังมัน อ้อมหลังมันเพื่อนกำลังแย่โอ้เพื่อนเราตายชิปแล้ว อ่ะตรงนี้ อุ้ยมันหนีได้ ไม่รอดหรอกเองอะไม่โอ้โหมึงอึดจังมึงใส่เกราะอะไรเนี่ยอยู่ไหนหายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้ว อยู่นี่ไม่ใช่คนละตัวกันโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ทำไม แต่ไอวอลไม่ติดเฮ้ย M8 แล้วกันนะครับผมว่าขนาดแล้วอะ เอาไอวอลไปด้วยปะเผื่อได้ใช้นะผมไอวอลไปด้วยฮะมา โอเคครับผมมาไปไหนเมื่อกี้เราตั้งไอวอลไม่ติดนะครับผมฮะยังไง เราตายไปหนึ่งแล้วผมเสียดายเหมือนกันนะฮะมา ไอตัวเสื้อดำแม่งรอดไปได้ว่ะเอาไปดิไปดิอุ้ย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 มาบักมาบัก หัวสวยครับผม มา เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนเองอยู่ไหนออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ อ้าวไม่มีใครออกมาแล้วผมจังหวะนี้ฮะรู้สึกว่าแต้มเราจะนำโด่งเลยนะครับผมฮะอ้าวตรงนู้นที่ลากไม่ขึ้นว่ะ เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตาย ชีพแล้ว ปุ๊บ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 นี่ลากไปก่อนครับผมลากไปก่อนฮะเผื่อฟุกตายอ้าวตรงนั้นนะครับผม เอาไปหัวแตกครับผมตรงนี้มีอีกตัวหนึ่ง โอ้ไม่โดนหัวนะไม่เป็นไรครับผมมา ตีกันนะตีกันนะเราวิ่งไปชาร์จ ตรงระยะไกลๆไว้เพื่อนสวยเพื่อนเก่งเก่งมากเพื่อนดีที่ปกป้องเราไว้ได้ มาหน่อยมาหน่อยอยู่ไหนออกกันมาหน่อย ออกมาเชิญข้าซะดีๆอ่ะข้างหน้าครับผมมาจังหวะนี้ระยะไกลกับลูกซองเหรอลูกซองเหรอลูกซองเหรอไม่รอดหรอไอ้น้อง มาเก็บแท็กก่อนครับผมนี่62แล้วผมจะชนะแล้วฮะตอนนี้ชนะคือ80แต้มนะครับผมอะแต่ฝั่งตรงข้ามนี่มันคือมันไม่เก็บแท็กหรือไม่ยิงกันเลยหรือไงวะเนี่ยฮะ มาครับผมจังหวะนี้ฮะยังไงอ้าวฝั่งนู้นมีหลายตัวครับผมหัวแตกครับผม เนี่ยลากง่ายนะครับผมสำหรับ XM8 นะฮะยิ่งเป็น skin ที่มันบวกอัตรายิงแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันครับผมมันตายนะฮะวิ่งเก็บแท็กผมวิ่งเก็บแท็กเก็บแท็กมาแล้วให้เพื่อนแล้วกันนะครับผมเพื่อนน่าจะถึงก่อนฮะไป เอ้ยเสีย snipe มาก snipe มาก สวยเพื่อนเรามันเก่งนะเนี่ยจริงๆอะเราแทบจะไม่เจอศัตรูเลยเพื่อนมันเก็บไปหมดแล้วครับผม ตรงนี้มีไหมไม่มีนะครับผม เฮ้ยนี่เสียงตีนเสียงตีนอ้าวตรงนี้ยิงดักไว้ก่อนยิงดักไว้ก่อนเลยนี่ครับผมเข้าหัวฮะ ยังไงครับผมยังไงฮะ78แล้วจะชนะแล้ว82โอเคครับผมแม่ จบแล้วนะฮะ รู้สึกเราฆ่าไป10ตายไป1ใช่ไหมครับผม รู้สึกตายไปแค่ครั้งเดียวเองนะครับผมก็ถือว่า ได้อยู่นะครับผมฮะถึงเราจะยิงตัวไปบ้างนะครับผมแต่ว่าฝีมือรู้สึกว่าตกต่ำลงมากหลังจากที่ไม่เล่นมานานนะฮะ ดูซิได้ MVP หรือเปล่าระดับนี้แล้วต้องได้แล้วเราวิ่งเก็บแท็ก กูไม่ได้เหรอเนี่ย นี่เราไม่ได้อย่างนั้นหรือที่เราคิวเยอะแต่ว่าเราไม่ได้เก็บเท่าไหร่หรือเปล่าครับผมเราได้แค่28เองอีกตัวหนึ่งได้34แต้มเลยนะครับผมคอมโบเยอะฮะสำหรับคลิปนี้แค่นี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า